ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับผม ยุงหลายครับช่วงนี้ครับ ยุงหลายนะครับ เลยต้องก่อไฟนะครับ เพื่อเป็นการ ไล่ยุงครับผม เพื่อเป็นการไล่ยุง มื้อนี้ก็คือเก่า ยุงมันหลายไหมครับ ช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วง เพิ่นเกี่ยวข้าวนำครับ เพิ่นเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็ยุงหลาย นะครับ ฉะนั้นก็เลยดังต้องก่อไฟไล่ยุง เอาแบบโบราณโบราณเนาะพี่น้องเนาะครับผม ยุงหลาย ไล่ไฟ ก่อไฟไล่ยุง คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้นอนเด้ครับนี่ ยุงหลายแฮง คันเฮาเฮ็ดจั่งซี้ก็โอเคครับ ยุงก็บ่ปานใด นะครับ เบิ่งเอาครับผม เพื่อบรรเทานะครับ เดี๋ยวจากนั้นก็สิเอาแกบ เอาขี้ช้าง มูลช้างล่ะครับ มาใส่ให้มันควนครับผม คันบ่จั่งซั้นบ่ได้ ต้องเอามาใส่ไว้มันควนไล่ยุงไปในโต อันนี้เป็น ภูมิปัญญานะครับ ของ บรรพบุรุษนะครับ ก็คือเฮ็ดมาจั่งซี้แต่กกแต่เก่า แต่ดั้งแต่เดิมมานะครับ ถ้าว่ายุงหลายก็ต้องก่อไฟไล่ยุงนะครับ หาแนวนั้นแนวนี้มาปกมาปิดไว้ เพื่อสิให้มันมีควันแล้วก็ไล่ยุงนะครับผม นี่ก็จะเอาขี้ช้างนะครับ มาใส่ไล่ยุงนะครับ เพราะว่ามันต้องไล่ให้ คันบ่ไล่นอนบ่ได้แล้วครับ ยุงหลาย ช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่นเก็บเกี่ยวนะครับ เฮ็ดให้ยุงแตกป่ามา บ่มีหม่องอยู่ มาก็มากัดนะครับ นี่ก็ต้องมาไล่เฮ็ดไล่ยุงให้ ก็ต้องเฮ็ดประจำแล้วครับ เพราะว่าคันบ่เฮ็ดจั่งซี้ให้ บ่ได้นอนเลยล่ะครับผม ช้างบ่ได้นอนเลย เพราะว่ายุงหลาย ถึงลมสิพัดได้แต่ยุงก็ยังหลายครับ ยุงยังหลาย หลาย หลาย หลายแฮง ครับ หลายอีหลี นะครับ นะ มื้อนี้ก็มาไล่ยุงให้นะครับ ก็ควันนี่แหละครับ สามารถไล่ยุงได้ ควันพัดใส่พ่อพายนะครับ ไล่ยุงได้ คันบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็ง่าย อย่าว่าแต่คนเลยครับ อย่าว่าแต่ช้างเลย คนก็มานี่ก็บ่ได้นอนคือกันล่ะครับผม ยุงหลาย เฮ็ดจั่งซี้ก็ ไล่ยุงไปในโตก็ถือว่า ยุงก็บ่กล้าเข้ามาใกล้ ช้างก็จะได้หลับได้นอนแบบสบาย เฮาเบิ่งนะครับ จากสภาพ ถ้าว่ายุงกัดนี่เขาสิเป่าพรวดพราด พรวดพราด พรวดพราดเลยเด้ครับ บ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ นะครับ อันนี้ก็ คือปกติธรรมดานะครับ บ่ได้มีหยังเลยล่ะไป นะครับ เนี่ย ควันกับ ควันเข้าหาช้างครับ ไล่ยุง เพื่อสิบ่ให้ยุงกัดปานใดเนาะกัดอยู่แต่ก็บรรเทานะครับเกิน 50% นะครับ เฮ็ดแบบนี้เกิน 50% สมมติว่ากัดอยู่ 100% นี่สิเหลืออยู่ประมาณ 30 ส่วน 70 มันแล่นหนีหมดแล้วครับบ่เหลือ นะครับ แต่ว่าก็ควร ธรรมชาติแล้วเนาะ ครับ ควรแบบธรรมชาตินะครับ ยุงก็สิบ่กล้าเข้าใกล้ ดังไฟไว้แล้ว ก็สิเอาแนวมาปกปิดนะครับเพื่อที่บ่ให้มันหมดไวไหมครับให้มันควนให้มันใหม่ควนไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าว่าเฮาบ่ปิดบ่ปกปิดไว้เดี๋ยวจักหน่อยก็หมดแล้ว ฉะนั้นก็ต้องหาแนวมาปกปิดนะครับ หาแนวมาปกปิดแล้วก็ต้องหาทิศทาง ว่าเฮา ถ้าทิศทางใดมันสิเข้าไปหาช้าง เพื่อที่สิ บ่ให้ยุงกัดนะครับนี่แหละครับ <coughs> ช่วงนี้ยุงหลายอีหลีพี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ แต่ว่ายุงก็ยังหลายถ้าตาม <coughs> ผู้เฒ่าผู้แก่ว่านี่ ยุงยังกัดนี่ถือว่า <coughs> ฝนยังตกครับ ยุงยังกัดถือว่าฝนยังมี ฝนบ่ทันหมด แต่ว่านี่ก็คิดว่าอยู่ครับน่าสิบ่ทันหมด น้ำมูลตอนนี้ขึ้นอย่างแห้งเลยครับ น้ำมูลนี่ก็อยากให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ตามฝั่ง แม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับก็อยากให้ติดตามสถานการณ์เพราะว่าช่วงนี้น้ำขึ้นแห้งหลายครับน้ำขึ้นแห้ง ก็อยากให้ระมัดระวังนะครับถ้าเฮาติดตามก็ได้เปรียบตรงที่ว่าเฮาสามารถแก้ไขได้นะครับแก้ไขได้ฉะนั้นก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่แถบฝั่งมูลนะครับได้ติดตามสถานการณ์ ของน้ำนะครับ ติดตามสถานการณ์ของน้ำ โอ้ตอนนี้แม่บ้านนะครับก็ตัดหญ้านะครับให้พ่อพายนะครับแบกหญ้ามาให้พ่อพาย เพราะว่า กลางเว้นกินแล้วกลางคืนต้องกินต่ออีกเลยครับพี่น้องต้องกินไปเรื่อยๆครับ บ่แม่นว่ากินกลางเว้นอิ่มแล้วกลางคืนบ่ได้กินบ่แม่นเด้ ต้องกินไปเรื่อยๆ <coughs> กลางคืนก็กินกลางเว้นก็กินนะครับ ช้างเป็นสัตว์ที่นอนน้อยแต่กินเยอะนะครับเนี่ยครับ นอนบ่มื้อนึงบ่กี่ชั่วโมงนะครับบ่เกิน 3-4 ชั่วโมงอย่างหลาย แต่คนต้อง8 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าช้างนี่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงบางเชือกบ่ฮอดซ้ำ เพราะว่ากินหลายเน้นเรื่องกินนะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ <laughs> ช้าง ให้สังเกตเบิ่งว่าช้างมักลูกบ่ช้างมักลูกนะครับแต่ว่าได้อาหารมานี่ แม่ต้องกินก่อนเลยเด้ บ่คือไก่เด้พี่น้องไก่นี่ห่วย คันได้อาหารมานี่จิกจิกเอิ้นจิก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 ให้ลูกมากินเด้แต่ว่าช้างบ่จังซั่นเด้เพราะว่าช้างเป็นสัตว์ที่กินเยอะ เป็นสัตว์ที่กินหลายนะครับต้องให้ เจ้าของอิ่มก่อนนะครับ ครับมันแตกต่างกันอยู่ตรงนี้แหละครับ เบิ่งครับก่อไฟควนบึมๆเลย <coughs> เอาขี้สร้างมาปกปิดไว้เพื่อสิให้ควนหมดขึ้นนะครับ เป็นการไล่ยุงถึงลมแห้งได้แต่ว่ายุงกันยังหลายไหมครับพี่น้องยุงยังหลายอีหลี ยุงจังไรขึ้นมาหลายคักหลายแน่แดจนคิดว่าฝนยังบ่ทันหมดล่ะครับเพราะว่า ถ้าฝนหมดนี่ ยุงสีเศร้ากัด แต่ว่านี่ยุงยังหลายแห้งไหมครับยุงยังหลายแห้ง ก็คิดว่าน่าสิ มีฝนอีกอยู่ครับคิดว่าน่าสิมีฝนตกอีกอยู่ ครับ ฉะนั้นก็ขอให้ แฟนคลับ FC นะครับที่อยู่ตามฝั่ง อยู่ชายฝั่งของแม่น้ำมูลแม่น้ำชีนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำยังขึ้นแห้ง น้ำยังขึ้นหลายนะครับก็ขอให้ระมัดระวังติดตามสถานการณ์ของน้ำ เพื่อจะได้ อพยพนะครับ หรือสิ่งของที่มีค่านะครับจะได้เตรียม ให้มันถึก นะครับ เตรียมอพยพหนีน้ำให้มันถึกนะครับ นี่แหละครับ ไล่ยุงครับไล่ยุงครับพี่น้องครับ ครับจังไรก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามน้ำแน่นะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับก็ ขอให้แฟนคลับ FC นะครับ หมูอ้วนมาพอดีหมูอ้วนปิดช่องให้ก่อนหน่อยเร็ว
อย่าลืม
สวัสดีครับ FC ยัง
สวัสดีครับ
ครับแล้วว่าไงครับ ฝากให้ FC ทำอะไรครับ
ยุงกัด
เอ้ยยุงกัดอะไรเยอะ ก่อไฟแล้วไม่กัดแล้วเอาฝากปิดช่องหน่อย
เคยไม่ออกอ่ะ
ฮะ
พูดไม่ออก
พูดไม่ออก หมูอ้วนบอกพูดไม่ออกนะครับจะให้ปิดช่องให้บอกพูดไม่ออกนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับก็ขอให้แฟนคลับ FC นะครับที่ติดตามนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ ช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับก็ขอให้แฟนคลับ FC นะครับดูแลสุขภาพนะครับ พยายามให้ร่างกายอบอุ่นเสมอนะครับเพราะว่าช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะทำให้ร่างกายนะครับปรับตัวไม่ทันนะครับก็ขอให้แฟนคลับ FC ดูแลสุขภาพแล้วก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ทำงาน ทำการ คิดการสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ